สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสวัสดีนะครับเข้ามาก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้คอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วกันพี่ว่าแพ็คที่เราควรซื้อนะครับเนาะเพื่อที่จะเอาไว้เร่งพวก อี เอ็กซ์ พี เราในช่วงแรกหรือว่าแพ็คไหนที่เราซื้อแล้วมันคุ้มและใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะที่ผมซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเออโอเคแพ็คนี้มันคุ้มนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของแพ็คพวกนี้แล้วกันนะครับเนาะก็ง่ายๆเลยพี่เข้าไปที่ทางด้านขวานะครับเลือกพวกแพ็คจำกัดเวลาในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของพวกแพ็ครายวันนะครับแพ็ครายสัปดาห์แพ็ครายเดือนในส่วนของพวกนี้จริงๆแล้วเราดูจากความต้องการที่เราจะใช้ได้เลยนะครับพี่ถ้าถ้าเติมจริงๆไอ้แพ็คพวกนี้ถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มนะเพราะว่ามันลดจากที่เราซื้อแยกเนาะมันก็จะคุ้มนะครับแต่แพ็คที่ผมอาจจะซื้อเลยเนาะผมจะซื้อในส่วนของเป็นแพ็ค limited นะครับที่เป็นแพ็คเปิดตลาดอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเปิดตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยครับนะแพ็คในส่วนของแพ็คยาเจ็ดวันอันนี้ที่มันเป็น อี พี คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับคนที่ไม่เติมแพ็คควายธนูก็ซื้อได้นะพี่แต่ผมเติมแพ็คควายธนูไปแล้วแล้วผมก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็อาจจะซื้อที่หลังอะไรเงี้ยนะครับเนาะแพ็คสัตว์อันนี้นะครับที่สำหรับคนที่จะซื้อสัตว์เพื่อที่จะส่งเอา อี พี อยู่แล้วอันนี้ก็คุ้มนะครับนะแล้วก็เราย้อนมาที่แพ็ครายเดือนนะครับแพ็ครายเดือนอันนี้มันจะมีในส่วนของแพ็ค อี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองชั่วโมงให้สามสิบอันนะครับอันนี้โอเคมากๆเลยแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะแล้วก็แพ็คอันนี้เราก็จะมาดูว่าความจำเป็นหรือความต้องการของเราในส่วนพวกนี้เราต้องการหรือว่าจำเป็นแค่ไหนก็ลองไปพิจารณากันดูแต่สำหรับผมเดี๋ยวผมอาจจะไว้ซื้อที่หลังก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าราคามันก็ถูกลงนะครับแต่อาจจะถ้าเราจะใช้เพชรจริงๆก็อาจจะเติมแพ็คแพ็คเบิ้ลในการเติมครั้งแรกของเขาไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ถ้าเราจะใช้ในส่วนอย่างอื่นด้วยก็ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มก็ลองไปเลือกดูกันนะกันนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นแพ็คอ่ะในส่วนของรายสัปดาห์ทางด้านซ้ายนะครับมันจะเป็น อี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะหนึ่งวันนะพี่เจ็ดวันอันนี้ไอ้เจ็ดคูณเจ็ดก็คือเจ็ดวันนะครับมันอ่าราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่มันจะไม่รวมกับอ่าของแพ็ค limited ไอ้ที่เราได้จากการซื้อแพ็คควายธนูหรือว่าจะซื้อจากแพ็คนี้อันนี้มันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่เห็นไหมแล้วก็อันเนี้ยนะครับเป็นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วป่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกดอันนี้อีกหนึ่งร้อยก็เป็น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่ทับกันนะครับยา อี พี อันนี้เห็นป่ะเนี่ยผมก็กดอยู่ในส่วนนี้มันจะไม่ทับกันนะครับก็สามารถซื้อมาใช้กันได้เนาะในส่วนนี้นะครับยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาให้หน่อยนะพี่สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับนะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มในส่วนนี้ให้นิดนึงแล้วกันนะพี่นะอ่าสำหรับคนที่เติมเงินหรือว่ามีแพ็คอ่าเพชรฟรีแล้วกันที่ลงทะเบียน ซี บี ที มาผมไม่ค่อยอยากให้ใช้เพชรหมดอ่ะถ้าเรารู้แล้วเราว่าจะเล่นอะไรเป็นตัวหลักอ่ะพี่ผมอยากให้ไปซื้อไอ้พวกนี้ทิ้งไว้หน่อยนะเออร้านค้าแฟชั่นนะครับเนาะสมมติอ่ะอย่างของผมเติมควายธนูมามันก็จะมีหมวกมีอันนี้ให้เนาะสี่อันเนาะมันก็จะมีชุดสีม่วงให้อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เติมพี่ก็มาดูในนี้ไอ้พวกสองร้อยเพชรอะไรพวกนี้ครับมันก็จะเป็นแบบเนี่ย crit rate สาม แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกทำให้มันครบทุกส่วนอ่ะมันก็จะมี status ที่แยกออกไปอีกอ่ะพี่อย่างเช่นอันเนี้ยอ่ะหัวมีเลือดมีเอฟเฟกต์อะไรต่างหากเห็นไหมมีอ่าจำกัดเวลาคือเอฟเฟกต์ที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเราวิ่งก็บวก อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีกบวกแม่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็จะมีหลายส่วนก็ลองไปเลือกดูกันได้นะอันนี้เออเอาตามความชอบเลยพี่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะไปลองดูเนี่ยเห็นปะลองกดดูได้นะครับเนาะอันนี้ผมเพิ่มเติมไปให้แล้วกัน